มวยคู่เอกที่เรียกว่าสนุกสนานไม่แพ้กับรัสเซียยูเครน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้อาวุธหนักเข้าหากันแต่เรียกว่าใช้กำแพงภาษีและสงครามการค้า อย่างชัดเจนนั่นก็คือแคนาดาและสหรัฐอเมริกาครับ หลังจากสหรัฐอเมริกาพ่อใหญ่ขึ้นตำแหน่งเสร็จปุ๊บก็เธอมาเป็นรัฐที่ เป็นรัฐหนึ่งของฉันไหม มาอยู่ด้วยกันไหม จะได้ไม่ต้องเจอกำแพงภาษีนั่นนี่เขาด่ากันเละเทะวุ่นวาย เป็นสงครามเพลงชาติ เป็นสงครามฮอกกี้ ไอฮอกกี้อะไรต่างๆ นานา ล่าสุดพ่อใหญ่ทำโซะแล้วบอกว่าแคนาดาเขาไม่ให้ American bank ไปทำธุรกิจในแคนาดานะคะ แต่ว่า อเมริกา ให้ธนาคารของแคนาดามาทำงานได้ มาทำธุรกิจได้ แล้วมันช่างแฟร์หรือเปล่า หรือมันยังไงมันลดเหรอ หรือมันแฟร์เหรอ แฟร์ตรงไหนคะ พ่อใหญ่เริ่มแล้วนะ ระวังให้ดีจัสตินทรูโด ระวังให้ดีแคนาดา ระวัง พ่อใหญ่จะของขึ้นนะคะ คุณอาช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีอยู่